สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้พบกัน วันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้พบกันในหนังสือบทศิลาเช่นเดิมนะครับ ในหัวข้อใหญ่ก็บอกว่าพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าในประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอล ก็หมายถึงก็มีการพูดถึงประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลซึ่งแน่นอนจะเกี่ยวข้องกับ บุคคลต่างๆซึ่งเจริญชีวิตแล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นผู้ที่ได้รับ เลือกจากพระเป็นเจ้าให้ทำหน้าที่ต่างๆมันหมายถึงแสดงถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ สองสามวันก่อนเราก็พูดไปถึง โนอาห์ก็พูดไปแล้วอับราฮัมก็พูดแล้วอิสอัคยาโคบ แล้วก็วันนี้จะพูดถึงอีกท่านหนึ่งนะซึ่ง จะอยู่ใน เรื่องราวของการอพยพออกจากอียิปต์เลยนะพูดแค่นี้พี่น้องคงจะทราบแล้วนั่นก็คือเราจะพูดถึงโมเสสนะครับ โมเสสเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้ที่พระเจ้าพระยาเวห์ทรงเลือกให้เป็นผู้นำชาวอิสราเอลที่จะเดินทางออกจากอียิปต์ออกจากการเป็นทาสข้ามไปสู่ การเป็นไทเป็นอิสระนะเราจะ พบบทอ่านการอพยพอะไรทุกนี้ในช่วงของ ปัสกานะเราจะได้ยินฟังบ่อยๆนะครับ ในบทศิลามีเขียนไว้ก็บอกดังนี้บอก พระเจ้าทรงบันดาลให้บุรุษผู้มีเมตตาผู้หนึ่งเกิดจากเชื้อสายของยาโคบ ทุกคนนิยมชมชอบเขา เขาเป็นที่รักของพระเจ้าและมนุษย์บุรุษผู้นี้คือโมเสสทุกคนที่ระลึกถึงเขาย่อมได้รับพระพร พระองค์ทรงบันดาลให้เขามีสิริรุ่งโรจน์ เหมือนบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงบันดาลให้เขายิ่งใหญ่เป็นที่เกรงขามของบรรดาศัตรู ทรงบันดาลให้เกิดเครื่องหมายอัศจรรย์ขึ้นด้วยวาจาของเขา ทรงทำให้เขามีชื่อเสียงเฉพาะพระพักตร์บรรดากษัตริย์ พระองค์ประทานบทบัญญัติให้เขาสำหรับประชากรของพระองค์ และทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ส่วนหนึ่งแก่เขา พระองค์ทรงบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่เขา เพราะความซื่อสัตย์ และความอ่อนโยนทรงเลือกเขาจากมวลมนุษย์ พระองค์โปรดให้เขาได้ยินพระสุรเสียง ทรงนำเขาเข้าไปในกลุ่มเมฆหนาทึบประทานบทบัญญัติแก่เขาโดยตรงซึ่งเป็นธรรมบัญญัติที่ให้ชีวิตและความเข้าใจเพื่อสอนพันธสัญญาแก่ยาโคบและสอนพระวินิจฉัยแก่อิสราเอลครับ บุตรศิลาเขียนไว้เกี่ยวกับโมเสสไว้แค่นี้นะครับแต่ความจริงแล้วถ้าเราจะอ่านหรือว่าเราจะเรียนรู้ถึงโมเสสเนี่ยเราต้องไปอ่านในหนังสืออพยพนะจะพบบทบาท ที่สำคัญที่โมเสสทำตะกี้บอกไปแล้วว่าโมเสสคือ บุคคลที่พระเป็นเจ้าทรง เลือกมาเรียกเลือกมาเพื่อเป็นผู้นำของประชากรนะ ท่านรอดพ้นจาก ความตายสมัยที่เกิดมาเนี่ยเราจำได้นะไหมก็หญิงชาวฮีบรูเกิดมาแล้วพอได้สามเดือน ก็เอาใส่ตะกร้าลอยน้ำไปแล้วธิดาของฟาโรห์ก็เก็บมาเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ให้ แม่นมเนี่ยไปเลี้ยงไว้จนโตแล้วก็เอามา ถวายเป็นโอรสเป็นลูกเลี้ยงของพระราชธิดาของกษัตริย์ตรงนี้นะเพราะนั้น โมเสสจึงอยู่ในแผนการการกอบกู้อิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาส ของ อียิปต์นะก็ แน่นอนที่สุด เขาก็เปรียบว่าเออเนี่ยก็เหมือนกับ พระเยซูเจ้าในสมัยใหม่พระธรรมใหม่ที่ทรงมาไถ่กู้ประชากรให้พ้นจากบาปจากความตายไปจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะครับ และบทบาทของโมเสสนั้นก็จะเห็นสำคัญทีเดียวท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความรักและมีความ เชื่อในพระเจ้า เป็นผู้นำชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์นั้น ทรงเป็นผู้ แล้วก็พระองค์ทรงโปรดให้ท่านทรงเป็นให้โปรดให้ท่านได้ได้พาผู้บรรดาชาวอิสราเอลนั้นข้ามทะเลแดงนะให้พ้นจาก กองทัพของกษัตริย์ฟาโรห์เราก็รู้แล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นคนที่เข้าไปต่อ เจรจาต่อรองกับกษัตริย์ฟาโรห์ที่จะพาชาวอียิปต์ออกไปนะเป็นท่านนี้เองนะครับที่ที่อยู่ในวังของอียิปต์ด้วยนะฮะแล้วก็ มี เป็นเพื่อนเล่นกันกับโอรสของกษัตริย์ฟาโรห์ด้วยนะครับเราก็ทราบเคยมีทำภาพยนตร์มาแล้วนะครับเรื่องโมเสสเรื่องอะไรนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าติดตาม เป็นตำนานเป็นเรื่องราวที่เล่าขานต่อกันมานะครับก็เป็นอย่างนั้น และ โมเสส ได้มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็ได้ปกครองชาวอิสราเอลไม่ใช่ด้วยน้ำใจของตนเองแต่ปกครองชาวอิสราเอลที่รอนแรมอยู่ในทะเลทรายเป็นเวลาสี่สิบปีนั้นด้วย พระเมตตาของพระเจ้าด้วยพระบัญชาของพระพระเป็นเจ้าใช่ไหมท่านเป็นผู้ที่รับบัญญัติจากภูเขาเซนายนั้นก็นำมาและก็นำมามอบให้กับ ชาวอิสราเอลที่จะถือที่จะปฏิบัตินะ บางครั้งบางคราวก็ลงโทษดุว่าชาวอิสราเอลบางครั้งก็ช่วยเขาให้มีชีวิตให้มีของกินให้มีและอื่นๆนั่นคือ พระเป็นเจ้าทรงแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ผ่านมาทางโมเสสให้โมเสสเป็นผู้ที่ กระทำหน้าที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะรู้จักหรือว่าอยากจะ สัมผัสกับเรื่องราวของโมเสสมากขึ้นต้องไปอ่านในหนังสืออพยพนะครับในหนังสืออพยพแล้วเราก็จะพบว่า บทบาทของโมเสสนั้นเป็นอะไรบ้าง แน่นอนบางทีอาจจะอ่านแล้วก็โอ้มีอัศจรรย์มีนู่นมีนี่แต่ว่าอันนั้นคือเรื่องราว อธิบายถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง โมเสสคือบุคคล ที่ นำชาวอิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาสของอียิปต์ในสมัยโบราณ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่กอบกู้มนุษย์เราในสมัยพระธรรมใหม่ให้พ้นจากความตายฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณการเป็นทาสของบาปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราได้ สนใจเอาใจใส่ที่จะเจริญชีวิตตาม แบบอย่างในความเชื่อความศรัทธาในการเป็นเครื่องมือที่พระบิดาเจ้าทรงใช้เหมือนกับที่โมเสสได้ทำนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ